การไม่มีชุดไปท่องเที่ยวคงไม่ใช่ปัญหาสำหรับทริปนี้ เพราะนี่คือ Nude Cruise หรือการล่องเรือแบบนูด เป็นการท่องเที่ยวที่เปิดให้ผู้โดยสารสามารถเปลือยกายได้อย่างเสรีในหลายพื้นที่บนเรือ จัดโดยบริษัท Bare Necessities ภายใต้ชื่อ The Big Nude Boat ซึ่งได้รับความนิยมในกลุ่มนักท่องเที่ยวที่รักอิสระและเสรีภาพทางร่างกาย แม้จะเป็นการท่องเที่ยวแบบเปลือย แต่ก็มีข้อกำหนดชัดเจนเพื่อความเหมาะสมและสุขอนามัย เช่น มีห้องบางห้องที่ไม่อนุญาตให้เปลือยกายได้ อย่างห้องอาหารหลัก ต้องแต่งกายเรียบร้อยจนกว่าเรือจะออกจากท่า ถ่ายภาพได้เฉพาะเมื่อได้รับอนุญาต และอยู่ในพื้นที่ที่กำหนดเท่านั้น การใส่ชุดที่มีลักษณะยั่วยุทางเพศ รวมถึงพฤติกรรมที่สื่อถึงเรื่องทางเพศ ก็จะถูกห้ามด้วยเช่นกัน ราคาทริปแตกต่างกันไปตามเส้นทางและระยะเวลา
โดยเริ่มตั้งแต่หลักหมื่น ไปจนถึงสูงสุดที่ราว 1,800,000 บาทเลยทีเดียว